สรุปข่าวประจำเดือนพฤษภาคม 1 พฤษภาคม นายสุชาติราชดุษฎีรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมระดมสมองขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เกษตรอินทรีย์พืชผักปลอดภัย 3 พฤษภาคม รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมอบโล่ประชาสัมพันธ์จังหวัดดีเด่นและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยดีเด่น 5 พฤษภาคม นายจิรยุทธวัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำข้าราชการประชาชนถวายราชสดุดีเนื่องในวันฉัตรมงคลที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ 5 พฤษภาคม นายสุชาติราชดุษฎีรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ปล่อยขบวนจักรยานปั่นทะลุเมฆครั้งที่ 5 หน้าที่ว่าการอำเภอหล่มเก่านักกีฬาเข้าร่วมมากกว่า 1,500 คัน 7 พฤษภาคม ปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมนิเทศติดตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนร่วมกับสอจร.ที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ 8 พฤษภาคมรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมร่วมบริษัทเอกชนเพื่อเตรียมรับฟังความคิดเห็นประชาชนต่อโครงการเจาะหลุมสำรวจปิโตรเลียมแปลงพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรี 9 พฤษภาคมนายไกรสรกองฉลาดปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมชี้แจงคณะกรรมการคัดสรรสุดยอดโอท็อปที่ศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ 14 พฤษภาคมนายสุชาติเตชะนราวงศ์ประมงจังหวัดและโยธินเทิดวงศ์วรกุลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสำรวจแหล่งแมงกระพรุนน้ำจืดที่ลำน้ำเข็กเก็บตัวอย่างศึกษาวงจรชีวิตเพื่อพัฒนาให้การแพร่พันธุ์ขยายระยะเวลานักท่องเที่ยวสามารถชมได้ยาวนานมากขึ้น 14 พฤษภาคมนายจิรยุทธวัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดอบรมโครงการฟื้นฟูสุขภาพจิตเพื่อพัฒนาชีวิตให้เข้มแข็งรุ่นที่ 4 ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ 1 15 พฤษภาคมที่หอประชุมโรงเรียนเนินพิทยาคมตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายจิรยุทธวัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานมอบหนังสืออนุญาตราษฎรทำกินที่ดินของรัฐราษฎรหมู่ 1 ตำบลบ้านโคกได้รับสิทธิ์ 485 ราย 15 พฤษภาคมนายสุชาติราชดุษฎีรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมร่วมกับสมาคมเจ็ตสกีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมจัดแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย 2013 สนามที่ 3 หนองนารีระหว่าง 15-16 มิถุนายนนี้ 16 พฤษภาคมนายสุชาติราชดุษฎีเปิดอบรมโครงการพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยเพื่อเป็นเครือข่ายช่วยเหลือการปฏิบัติงานของกกต. 16 พฤษภาคมนายจิรยุทธวัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดอบรมพัฒนาบุคลากรและเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมีเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานเข้าร่วมจำนวน 100 คน 17 พฤษภาคมที่อิมพีเรียลภูแก้วฮิลรีสอร์ทเขาค้อนายสุชาติราชดุษฎีรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเทคนิคการกำหนดตัวชี้วัดผลการปฏิบัติงานรายบุคคลเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเข้าใจหลักเกณฑ์ 17 พฤษภาคมนายจิรยุทธวัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดอบรมเพิ่มพูนประสิทธิภาพพนักงานสอบสวนพัฒนาบทบาททัศนคติพนักงานสอบสวนให้ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง 17 พฤษภาคมนายจิรยุทธ์วัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุมการประกวดสถานศึกษาร่วมใจสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยให้สถานศึกษาทุกแห่งส่งผลงานประกวดหมดเขต 27 พฤษภาคมนี้ 18 พฤษภาคมชนชื่นชมบุญยเกตรองนายกเหล่ากาชาดเป็นตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าเยี่ยมเด็กหญิงนิสากรพานุรักษ์ที่บ้านวังประสานตำบลวังโบดอำเภอหนองไผ่ซึ่งป่วยผิวหนังเป็นปานสีดำแข็งทั่วทั้งตัวและมีอาการคันอยู่กับยายฐานะยากจนชาวบ้านช่วยปลูกเพิงให้อาศัยรองนายกมอบเงิน 2,000 บาทชุดเครื่องนอนถุงยังชีพอาหารบำรุงสุขภาพ 18 พฤษภาคมเทศบาลตำบลพุเตยจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือจัดขบวนแห่บั้งไฟทั้งบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างสวยงาม 20 พฤษภาคมที่โรงแรมโคสิตฮิลบุษราสุขวิบูลย์ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์จัดอบรมสัมมนาเครือข่ายอปมช.เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาสาธารณภัยและภาวะวิกฤต 21 พฤษภาคมนายจิรยุทธ์วัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำส่วนราชการเยี่ยมประชาชนที่วัดพญาวังตำบลพญาวังอำเภอบึงสามพันสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนและรับฟังปัญหาความเดือดร้อนจากพื้นที่โดยตรง 21 พฤษภาคมนายคณีทิพย์บุญยเกตรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดโต๊ะข่าวติดตามการดำเนินงานของแต่ละฝ่ายที่ห้องสุขฤทัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้ว่ายังเน้นย้ำปฏิบัติตามนโยบายผู้ว่าจัดเวรยาม1ครัวเรือน1ตาสับปะรด 22 พฤษภาคมนายสุชาติราชดุษฎีรองผู้ราชการจังหวัดเปิดอบรมการเคลื่อนย้ายสัตว์ซากสัตว์และกฎหมายที่เกี่ยวข้องแก่ผู้ประกอบการเลี้ยงไก่เนื้อด่านกักสัตว์จังหวัดจัดขึ้นที่ห้องเมืองราชโคสิตฮิล 22 พฤษภาคมนายจิรยุทธ์วัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมคณะกรรมการดำเนินการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 กำหนดจัดงาน 18-20 ธันวาคม 2556 22 พฤษภาคมที่ห้างบิ๊กซีเพชรบูรณ์นายสุชาติราชดุษฎีรองผู้ราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานโอท็อปเพชรบูรณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและความภูมิใจกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 1 22 พฤษภาคมนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมตรวจราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เผยพร้อมผลักดันการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักเพื่อการเกษตรและการขนส่งทางน้ำ 23 พฤษภาคมที่ตำบลวังบานจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 9 ได้ซ้อมแผนแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินโคลนถล่มบริเวณนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเทศกาลวิสาขบูชา 23 พฤษภาคมที่พุทธอุทยานเพชรบุระนายสุชาติราชดุษฎีรองผู้ราชการจังหวัดมอบประกาศเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่เข้าประกวดวาดภาพ 24 พฤษภาคมผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยรองผู้ราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนทำบุญตักบาตรที่วัดเพชรวรารามช่วงบ่ายนายคณีทิพย์บุญยเกตรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการเทศมหาชาติณวัดมหาธาตุพระอารามหลวง 15 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีเททองหล่อเกศามาลาพระพุทธเจ้าปางประสูติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดโนนสัทธาชุมบ้านอมกงตำบลท่าพล 17 นาฬิการ่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนมูลนิธิพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติยอดรวม 2,225,661 บาทช่วงค่ำร่วมพิธีเวียนเทียนเปลี่ยนดอกดาวเรืองติดตามสรุปข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ในเดือนต่อไป